มาพี่น้อง มายำขนมจีน เลื่อนฟีดไปพ้อหมู่ยำขนมจีน คิดอยากค่ะ น้ำลายแตกนำเพิ่นจวกๆ เนาะ มื้อนี้เป็นวันแรงงานเนาะ เป็นวันหยุด พักผ่อนอีกมื้อหนึ่งค่ะ เลื่อนฟีดไปพ้อหมู่ยำขนมจีน โอ้ย คิดอยากนำเพิ่น เดี๋ยวสิมาลองเฮ็ด ว่าสิแซ่บสมคิดอยากบ่ อันนี้ปลากระป๋องตราสามแม่ครัวเด้อพี่น้อง สำหรับข่อยนะคะ มักยี่ห้อนี้ ไผชื่นชอบยี่ห้อไหนก็ตามอัธยาศัยเลยค่ะ อุ๊ย แกะยาก โอ้ย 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 แกะจั่งใดเนาะบาดนี้ เกือบบ่ได้กิน ที่ดึงมันหลุดค่ะ ใส่ไปจุกๆ เลยเนาะ สองกระป๋อง ต้นหอมผักชีค่ะ พริกสด อันนี้เป็นถั่วพู ใส่ถั่วพูไปนำค่ะ หลายๆ คนก็สิมักถั่วพูเนาะ กรอบๆ กินกับหยังก็แซ่บ อันนี้เป็นถั่ว ถั่วฝักยาว ใส่ลงไปค่ะ ยายชู ใส่ยายชู นี่ ไผมักแบบใดก็เอาตามเจ้าของชอบเลยค่ะ พริกป่น มักหลายใส่หลาย มักหน่อยใส่หน่อยเนาะ น้ำปลา จริงปลากระป๋องก็เค็มอยู่แล้วพี่น้อง ลืมคาวเมื่อกี้ จัดลงไปหลายโพด มะนาวค่ะ ของฝากจากร้อยเอ็ดยังบ่เบิด มะนาว หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้อง น้ำดีค่ะ เดี๋ยวขอคลุกแบบนี้แล้วกันเนาะ บ่ถนัดค่ะ นั่งบ่ถนัด พี่น้องเอ้ย หอม เดี๋ยวขอยี้ปลากระป๋องให้แตกก่อนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ให้จักคะแนนพี่น้อง หน้าตาดูดี เป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อ มาเด้อ ไผอยากกินนำ